ต้องเปิดออกนะคะ ถึงจะเห็น ก้านนะคะ พาพี่น้องเก็บนะคะ อุ๊ย มือสั่นแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เก็บไม่ถูกเลย มีเยอะเลยนะคะ มาค่ะพี่น้อง จะเก็บเผื่อพี่น้องนะคะ ขอบคุณท่านทุกท่านด้วยนะคะ ที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ มาเก็บหอมป่าจากคนไทยในต่างแดนในประเทศเวลนะคะ เบญจมาศจะเก็บกองกองใส่ไว้ก่อนนะคะ แล้วค่อยเข้ามาเดินรวบทีเดียว โอ้ย ก้านยาวมากเลยค่ะ เดินยองๆเก็บเอานะพี่น้อง ก้านมันยาวหลาย เก็บถูกเก็บผิดไม่รู้นะคะ เยอะเลยค่ะ ไป พืชผักกินได้นะคะพี่น้องค่ะ ไปมองใดคนเฮาเนาะ มองกินได้ของฟรีก็เก็บค่ะ มันช่วยกันประหยัดนะคะ และอีกอย่างพืชพวกชนิดนี้มีประโยชน์ต่อสุขภาพค่ะ ฟังชมเก็บไปเรื่อยๆนะคะ กับบรรยากาศ ธรรมชาติจ้ะ แล้วจะออกหนาวๆหน่อยนะคะ ในป่า จ้อง จ้องดอกไปโดนก้านไป <laughs> เยอะจัง เก็บไม่ถูกเลยค่ะ เอ้ย หันมาที่เดิมนี่แหละค่ะ อุ้ย ลื่น <laughs> ม่วนพี่น้อง เก็บเพิ่นเบิดมือได้เลยนะคะ ถ้าเก็บไปขาย ต้องรีบๆเก็บหน่อยละค่ะ เพราะฝนเริ่มมาแล้ว สองสามวันนี้ฝนลงบ่อยนะคะ พืชป่าก็สมบูรณ์เหลือเกิน ดอกตูมดอกบานก็เก็บหมดแล้วค่ะ อยู่ใกล้มือ เป็นแต่เอาเกี่ยวมาเกี่ยวเนาะพี่น้อง แต่เราก็ต้องเก็บเป็นช่วงเป็นช่วงหน่อยนะคะบ่ได้เอามาทำลายป่าเนาะค่ะ จะไปกินแค่พอ อยู่พอ หิวหายอยากเนาะพี่น้อง แต่รู้จักเก็บก็เราเก็บไว้ถึงปีหน้าได้นะคะ ไปแช่ช่องฟิตได้เลยค่ะ เอ้า มีหอดไป ตาพอดีเนาะพี่น้อง เอาไว้รุ่นมาซอยเก็บคือสิดีอยู่ค่ะ เออ ขอบคุณมากนะคะ ที่แวะเข้ามาชม เบญจมาศ mp channel เก็บกระเทียม ป่านะคะ นี่มารอบสุดท้ายแล้วค่ะ คงจะไม่ได้มาอีกแล้วนะคะ เพราะติดงานทำงานนะคะ เก็บไปให้คุ้มให้หายหิวหายอยากกับพี่น้อง ทานดิบก็ได้นะคะ ยิ่งอร่อยไปทานกับส้มตำนะพี่น้อง ตำถั่วตำแตงนะคะ จิ้มน้ำพริกน้ำป่นโอ้ย แซ่บ คนมักผักอยู่แล้วค่ะ เออ ฝนก็เริ่มมาแล้วพี่น้องค่ะ มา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 ซอยกันเก็บอยู่มัวแตะเบิงเด้อพี่น้องค่ะ <laughs> ผักที่มีประโยชน์นะคะ จากประเทศเวลส์นะคะ หรือใน ยู เค นะคะ แล้วก็มาเก็บแบบ พออยู่พอกินเนาะ อืม เอาที่เดียวแล้วค่ะ เราจะไม่เดินเลาะเละ เอาให้มันนาบกับพื้นนะพี่น้องจะได้ ก้มเก็บได้เห็นก้านมันก้านกับก้านใบก้านดอกเหมือนกันหมดเลยค่ะ เสียงนกธรรมชาติก็หลายหลาย แต่หาอยู่หากินสมบูรณ์เนาะพี่น้อง เออ ต้องขออภัยด้วยค่ะก้มหน้าก้มตาเก็บอยู่ สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ มากดให้เป็นกำลังใจเบญจมาศ mp channel ด้วยนะคะ มาเก็บกระเทียมป่าตาม ที่พืชมันสมบูรณ์เนาะ ของธรรมชาตินะคะ เก็บวัตถุแล้วค่ะจักอันใดดอกจักอันใดก้าน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ลื่น โอ้ย จะลื่นแล้วค่ะพี่น้อง ข้ามหน้าข้ามหลังอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ ไม่ไหวแล้วค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ สำหรับคลิปนี้ เอาไว้เพียงเท่านี้ค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ